เรียบร้อยก่อน
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานป๋าจอนได้เดินทางมา
ไปกลับ 700 เมตรครับแต่หมายถึงการชมธรรมชาติและมันเพลิดเพลินเจริญใจเราอาจจะปวดแขนก็ได้ครับเนาะ
เขานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู นี่ครับเขาชื่อว่าหุบป่าตาลนะครับ จังหวัด อุทัยธานีอำเภอลานสักนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้พี่น้องดู นี่นะครับ บริเวณ สวยมากเลยครับภูเขาวันนี้เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเนาะ แล้วก็จะถ่ายทำให้พี่น้องได้ดู ว่ามันเป็นยังไงบริเวณ หุบเขา หุบเขาหุบเขา หุบเขาหุบเขา นะครับหุบเขาป่าตาล นะครับ
การวัดอุณหภูมินะครับเมื่อกี้
สวยดีครับ วัดแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
สวยสวยสวย
การมากี่ท่านครับ อ๋อมาคณะนี้
คณะเดียวกันครับ
อ๋อผมออกบัตรถาวรไปแล้วเนาะ ใช่ใช่ใช่
อีกขึ้นไปไกลไหมครับ
ไปไกลไหม350 เมตรนะครับวนรอบครับหมายถึงไปกลับมา700
อ๋อ
เมตรครับ อาจารย์เดี๋ยวเสียค่าธรรมเนียมได้ไหม รอคิวนิดนึง ครับ
นี่ครับเดินทางมาถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะถ่ายดู บริเวณหุบเขา นี่กล่อง นี่ครับจุดคัดกรอง ต้องเดินขึ้นสูงหน่อย ครับนี่คือพระอาจารย์ บริเวณนะครับนี่ทีมงานป๋าจอนเพิ่งเดินทางมาถึงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้กำลังนั่นอยู่ ดูครับกำลังชำระค่าอยู่ นะครับกำลังตรวจบัตรอยู่
เรียบร้อยครับตอนนี้เก็บได้เลยเดินได้เลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
กำลังเดินขึ้นนะครับนี่หุบเขาอะไร หุบเขาป่าตาลแม่นปะ
พ่อพ่อพ่ออย่าเพิ่งไปให้หนูถ่ายรูปก่อนสิ
ได้ กำลังเดินขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับกำลังขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับ อ๋อกำลังถ่ายให้พี่น้องดู นะครับเนาะ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่15ใช่ไหม นะครับถึงถ้ำแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเนาะ สวยมากนะครับตอนนี้ โหหินย้อยนะครับเป็นถ้ำ นี่ สวยมากเนี่ย ดูนะครับ
ให้เพิ่นไปก่อนก็ได้ยุ้ย
อ่ะไปนู่นไกลๆเลยนะ
สวยครับนี่เป็นถ้ำนะครับ งานป๋าจอน ดูนะครับ ตอนนี้มาถึงถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับหวาดเสียวมากครับ เอามืดแล้ว ดูครับ เข้าถ้ำแล้วนะครับ เข้ามาในถ้ำแล้วครับอาจจะไม่เห็นแสงนะครับเนาะ ดูครับดูเนี่ย ครับและแล้วก็บุกเข้ามาถึงเขาอีกแล้ว
มีขึ้นไหม
นะครับ
มีขึ้นไหม
โอ้ก็ผมค่าก็มาไกลอยู่ นี่ ถ่ายรูป โอ้สวยมากเลยครับ
เอาใหม่เอาได้ยังอ่ะ
สวยสวยสวย
หนึ่งสอง รูปหนึ่ง หนึ่งสอง
ไม่น่าหวาดเสียวนะครับถ้ามาตอนหน้าฝนก็น่าจะเสียวอยู่ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งก็ครับ
คนถ่ายกันเป็นมากที่เก็บกดไม่ใช่หรอ ถ่ายธรรมดาก็สวย
ดูนะครับ ผมได้บรรยายให้พี่น้องได้ดูในนี้ครับดูถ้ำหุบเขา เป็นหุบเขาวันนี้มาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
เยี่ยกว่า
นี่วันหลังไปเดินภูกระดึงนะเดินได้
เออไปก็ได้นะเอาไม่สวยแล้วมันเป็นเหมือนแหล่ง
นี่มันทนความลำบากไม่ค่อยได้ไง
ไม่มันเหมือนแหล่งอันนั้นไปแล้วใช่ไหม
มันก็โอเค
มันไม่ค่อยชอบเดินไอ้เดินได้
ที่เดิน
เขาเอาจริงป่ะถ้าให้เดินเขาก็เดินได้อยู่ที่ว่าจะไปหรือเปล่า อ๋อ นี่ แล้วก็
จะกลับแล้วนะไม่ลงไปด้วยแล้ว
เขาไม่ต้องเดิน
ครับตอนนี้เดินทางลงมาถึงข้างล่างหุบเขาป่าตาลใช่ไหมครับ โอเคนะครับนี่เป็นหุบเขาที่สวยมาก อันนี้อะไรเนี่ยตาดหรืออะไรเนี่ยเต้าหรืออะไรเนี่ย ชื่อจิตวิทยานะครับ ดูครับ โอ้โหสวยมากนะครับเป็นภูเขา นี่ครับเป็นหินย้อยนะครับที่เขาถ่ายรูปกัน นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดู หินย้อยหินย้อย ที่ นี่ครับ หินย้อยหุบป่าตาล จังหวัดอุทัยธานีนะครับเนาะพี่น้องอยากจะมาเที่ยวอุทัยธานีก็มานะครับ วันนี้ผมทำเป็นคอนเทนต์ถ่าย ลงใน YouTube ให้พี่น้องได้ดูนะครับมาทีมงานป๋าจร เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เลยครับเด้อมาครับ มาครับมา นี่ครับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับนี่พี่น้องที่ดู ในภาพนี้นะครับนะดูนะครับ หินงอกและหินย้อยวะ นะครับนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู สวยมากนะครับเนี่ย พี่น้องถ้าบุญไม่ถึงวาสนาไม่ถึงไม่ได้มานะครับที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวที่ ทุกคนใฝ่หาหน้าฝนไม่น่าจะมานะครับแต่ถ้าหน้าแล้งหน้าหนาวอย่างนี้โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเนาะ นี่ครับ ดูครับดู หินย้อยหินอะไรสวยมาก นี่ แขกเหลือผู้มีเกียรติโอ้โหสุดยอดครับ สวยจริงๆนะครับนะ เดี๋ยวผมจะถ่าย ครับมานะครับพี่น้องทุกคนนะครับได้เห็นคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับที่อุทัยธานี อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีหรือว่า หุบป่าตาลนะครับนะชื่อเขาหุบป่าตาล ครับเป็นหินย้อย นี่มีแขกเรือผู้ ท่านมาชม นะครับ หุบป่าตาลโอ้หินย้อยสวยจริงๆครับ นะครับนี่ มานะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเลย สุดยอดอลังการงานสร้างจริงๆ
ไม่ได้เสียเงินสักหน่อยบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
อ้าวสวยไง <laughs> สวยสวยหายาก คุ้มค่าคุ้มราคา สวยนะครับสวย ดูครับดู แดดออก ครับ ครับ ดูครับเป็นหินย้อยนะครับ เป็นถ้ำทะลุออกมา สวยมาก ดูครับ ดูสวยจริงๆนะครับเนาะ มาแล้วครับ นี่ผมถ่ายให้ดูบรรยายให้ดู นะครับที่หุบ ป่าตาลนะครับอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ของประเทศไทยนะครับเนาะ เยอะครับนี่เป็น สวยจริงๆสวยจริงๆครับนี่นักท่องเที่ยวกำลังเดินลงมาจากหุบเขานะครับ เอ๊ะผมจะถ่ายให้ดู นะครับ ชันมากแล้วก็สวยมาก หุบเขาป่าตาลอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี เดินขาเหนื่อยแล้วครับ เข้าถ้ำแล้วนี่ครับเป็นปากถ้ำ ปากถ้ำเดินปากถ้ำ หมดแรงแล้ว เดินแล้วจะเหนื่อยแล้วครับ ครับเข้าถ้ำอีกแล้วนะครับ นี่ครับอาจจะมืดหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ถ่ายมุมมืดให้ดู อยู่ในถ้ำนะครับ ครับแล้วก็ทะลุถ้ำแล้วครับเดินอยู่ประมาณสัก10 กว่านาทีอยู่ในถ้ำนะครับ นี่ เดินจนขาเหนื่อยแล้วครับทะลุออกมาถ้ำแล้วจะไปที่จอดรถแล้ว นั่นครับ แขก ผู้ที่เข้ามาดูในถ้ำ หุบเขาป่าตาล จังหวัด อุทัยธานี อำเภอลานสักนะครับเนาะ ครับสวยมากเลยครับ
นะครับ
ครับวันนี้เจ้าหน้าที่ท่านก็ขอบคุณนะครับ
เดินทางโดยสวัสดี ครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพเลย
เป็นไงครับขอสัมภาษณ์หน่อยที่นี้มันเป็นที่ตั้งที่ไหนครับ
ครับ
ที่เนี้ยอำเภอลานสักหรือยังไง
คือที่เนี่ยนะครับผมบริเวณ หุบป่าตาดอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่3ตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี หุบป่าตาด อยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ถ้ำประทุนนะครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ท้องถิ่นแถวนี้จะเรียกว่าเขาปลาร้า
โอเคครับนี่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับเนาะนี่เจ้าหน้าที่
ครับ ครับผม
กำลัง
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ นี่คือ
ครับเชิญเลยครับผม
เมื่อกี้คงจะรับทราบนะครับเนี่ย นี่ นะครับ เมื่อกี้นี่ สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นะครับ พี่น้องอยากจะดู
มองไม่เห็นว่าดูอะไร
บริเวณนะครับ
ก็เห็นแต่ดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจให้ดูอะไร อ๋อแล้วให้ดูดอกไม้
นี่หุบป่าตาดนะครับ หุบป่าตาดนะครับเนาะ ผมก็ได้มาถึงที่อำเภอ ลานสัก จังหวัดอุทัยธานีจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆผมก็จะถ่ายคอนเทนต์ในการไปเที่ยวนะครับเนาะวันนี้ทีมงานป๋าจอนได้เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอ ลานสักจังหวัดอุทัยธานีมาเที่ยวหุบเขา ตาลหรือว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวเป็นเขาเพิ่งเปิดนะครับเนาะสวยๆเลยครับ โอเคออฟครับ